นี่โรงทานบ้านลำพูนะครับเด้อ นี่สอยดาวใกล้หมดแล้ว
เบอร์หกกับเบอร์สี่ออกมาเลย
จังวะ อันนี้ก็เป็นโรงทานไอติม นี่ก็โรงทานไอติมครับ
แต่ว่าอย่างอยู่ในถุงขนมปังนี่จะจวกบังดูข่อยเอามาสามอีนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวเฮ็ดอยู่นั่น
เต็มเต็มครับ
จ้าจ้า
นี่โรงทานอีกนะครับเด้อเนี่ย ตัวนี้คือโรงทานของคุณแม่ยา ครับลูกๆครับ
จ้า
มาเข้าคิว <laughs> ตัวนี้คือ คุณแม่ยา คุณแม่คนใจดี ก็จะไม่เห็นโรงทานครับ หนึ่งหม้อสองหม้อใหญ่เลย
พี่น้องฟังใส่ขอเสียงเนี่ย ร้องด้วยกันนะจ๊ะ งานดอกไม้เมืองเลยเรื่องที่เกิดกัน ฝ่ายสัมพันธ์รัก
หลานสาวคนสวยครับมันมีแฟน
จำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างจ้องมองตากัน
กดไลค์กดแชร์ได้ครับ ติดต่อผมได้ครับหลานสาวผมคนสวยมันมีแฟนครับ
หนาวหนาวถอดเสื้อดาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลย พี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มากับพัญญาน้องกิน น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นแฟนไป
ว่าเป็น
ถ้าพี่จะหา ที่รักก็กลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญามา ร้ายกว่าลิงนอกคน
บุญบ้านลำพูครับ มาเด้อมาเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หาได้รางวัลที่หนึ่ง
เสียไปน้ำคนเริ่มดน
เอ้าเอ้า นี่คือคุณพ่อครับคุณพ่อเราอันไอติม เรามาทานไอติมครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เรียนน้ำกัน เอาครับขอหยุดไว้ส่ำนี้ก่อน